สาระหินน่ารู้นะครับ ก็มี FC ท่านหนึ่งนะครับ ที่ ติดตาม YouTube นะครับ นี่ นะ รบกวนพี่นิดนะครับ ผมไม่ใช่ชื่อนิด <laughs> ชื่อนกนะครับ หินรบกวนพี่นกนะครับนะหินนี้เต่าเรียกว่าอะไรหินอะไรเต่านี้ครับ เขาเรียกว่าเต่านี้ <laughs> นะ เต่านี้ เรียกหินว่าอะไร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเต่าคืออะไรนะครับไทยแปลไทยนะครับผมก็เป็นคนตกไทยไม่เป็นไรเพราะคนไทยเข้าใจภาษาไทยอยู่แล้วครับ ก็ นะครับ เขาบอกว่ารบกวนพี่หน่อยนะครับว่าหินเนี้ยเขาเรียกว่าหินอะไรเนี่ย เต่าว่า <laughs> คนลิ้นไก่ท่านนะเต่าว่าเนี่ยหินอะไรแล้วอวนอี้หน่อยอัพ <laughs> นะเดี๋ยวกลายเป็นจริง ในการล้อเล่นนะครับอย่าคิดศึกษานะครับ ให้สนุกสนาน ครับนี่ครับ หลายท่านนะครับเห็นสีแดงๆอุ้ยเข้าใจว่าโอ้ทับทิมแน่เลยอะไรนะครับ แต่ต้องให้ดูนะครับ ใคร แนะนำครับ อย่างแรกคืออันนี้นะครับถ้าเกิดสีลางๆอย่างนี้นะครับ อาจจะเป็นการเปียกน้ำแล้วจะมันสามารถจะมองเห็นได้ชัดเจนครับเมื่อสะอาดเนี่ยผมจะมองได้ง่ายแล้วก็จะรู้แต่ถ้าเปื้อนๆดำๆไม่รู้เรื่องเลยนะครับ สีแดงนะครับ สีแดงนี่เกิดจาก แร่นะครับแร่สังกะสีนะครับ สูตรของสีแร่มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกันครับ นะครับก็อธิบายให้ไปด้วยในตัวเลยครับนะ ดีนะครับที่ถามมานะครับ ที่เกิดสูตรของแร่นะครับจะมีคาร์บอนนี่คือจะเกิดจากสีดำนะครับ หินที่เป็นสีดำ นะครับมีอะไรบ้างนะครับ โคบอลต์รู้จักโคบอลต์ไหมครับโคบอลต์นี่ครับจะให้สี เขียวน้ำเงินนะครับ จะอยู่คู่กันนะครับ โครเมียมนะครับให้สีเขียวเหมือนกันนะครับให้น้ำเงินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ทองแดงนะครับ ให้สีเขียวสีน้ำเงินนะครับออกไซด์นะครับให้สีแดงสีน้ำตาล แมงกานิสนะครับสีชมพูสีส้ม และ แมงกานิสออกไซด์นะครับมันจะเป็นคำว่าออกไซด์นะครับเพิ่มมานะครับ จะเป็นสีเหลืองสีดำสีดำและสีเหลืองทีนี้ไอ้เจ้าก้อนเนี้ย กลับมาที่หน้านี้นะครับ พอดีลองเข้าตอบดีนะไอ้เจ้าก้อนนี้นะครับก็ตรงกับอะไรนะครับเห็นไหมนะฮะ เราเห็นไหมแวบๆไปแกะ ตรงกับเหล็กออกไซด์นะสีแดงสีน้ำตาล นะครับ สีแดงกับสีน้ำตาลนะครับ คำว่าสีขาว สีขาวนี่คืออะไรนะครับสีขาวก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตออกไซด์นะครับ นะสูตรนะครับสูตรนะครับ สีขาวเนี่ยครับเหมือนแมกนีเซียมเนี่ยเขาจะว่า ใครเห็นแบบนี้คืออะไรมันก็ถ้าเป็นสกัดเป็นแมกนีเซียมอยู่ข้างในนะสกัดออกมาเป็นผงคือคอสนี่แหละครับเนี่ยครับ นี่ก็หินเนื้อคอสเนี่ยครับ พอเรารู้ก็นี่คอสน้ำนมนะครับผมก็จะเรียกว่าคอสน้ำนมเพราะจะ มีแคลเซียมด้วยนะครับนะ แคลเซียมมีฟอสเฟตนะ ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม <laughs> อะไรนะสูตรปุ๋ย15 16ยูเรียอะไรนะ ครับ ทำไมถึงผมชอบไปล้อเลียนพวกปุ๋ยนะก็ทำมาจากนี่แหละครับนะ สามารถบำรุง ต้นข้าวให้แข็งแรงนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ นะสูตรเนี่ยแล้วส่วนแร่ตัวนี้นะครับ แร่ตัวนี้ตรงกับอะไรนะครับขออีกทีนึงเพื่อความมั่นใจ นะฮะ แร่ตัวนี้ก็คือเหล็กออกไซด์นะครับนะ เหล็กออกไซด์แล้ววิธีตัวเนี้ยคำน้องเขาถามมาแล้วมันได้ประโยชน์มากก็คือ วิธีการสร้างสี สีต่างๆนะครับ การผสมสีเห็นไหมสีที่มีสีในกระโปรงกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็เอาพวกเนี้ย พวกทองแดงพวกอะไรเงี้ยนะครับ พวก โคอยากได้สีเขียวสีน้ำเงินเนี่ยก็ โคเบียมนะครับอยากได้โคไอ สีเขียวนะครับสีเขียวกับสีน้ำเงินมันจะเป็นโคบอลต์ โคบอลต์ก็เหมือนคาร์บอนนะเป็นเหมือนคาร์บอนนะลักษณะของการเกิดพวกคาร์บอนนะครับก็จะไปดูลักษณะเหมือนจะคล้ายอัญมณีมีความทึบๆหน่อยนะครับ ทึบออกไปทางดำคือ คากับโคนะ พวกนี้ ดอกเขียวๆทองแดงทองแดงนี่ก็เคยเห็นสนิมไหมเกิดจากทองแดงเคยเห็นอะไรที่มันเกาะแล้วเกิดแล้วมันมีสีเขียวสีน้ำเงินขึ้นมานั่นก็คือมีส่วนผสมโคบอลต์นะครับ ถ้า เราตีโจทย์ตัวนี้แตกนะครับ คุณก็ มีสีนะครับคุณก็สร้างสี เปิดโรงงานทำสีขายสีมีคุณภาพขายได้แล้วนะครับ เพราะสีที่มีคุณภาพก็ จะดี ก็ต่อ ดีแล้วได้ผลละเอียดก็คือ สีจะสดใหม่นะครับก็ต่อเมื่อคุณมีเจ้าตัวนี้ด้วย นะ แคลเซียม แมกนีไซต์นะครับ นะ ไม่ใช่ว่า นะครับพวกฟอสฟอรัสพวกหินคอร์สเนี่ยครับนะซึ่งจะมีความละเอียดนะแต่ก็สู้กับตัวนี้ไม่ได้ คือเขาเป็นสีขาวโดยตรง แล้วเราบดละเอียดนะครับหรือว่าบดละเอียดข้นเหลวเลยครับคุณลองไปทา นะไปทาไปเคลือบไป ผสมเนี่ยนะไปเคลือบไปทาผิวรถผิวอะไรเงี้ย นะครับ ผมการันตีว่านะครับ จะทนร้อนนะครับทนร้อนแล้วก็เหนียวแน่นติดหนึบไปเลยนะครับ แล้วก็ผุ จะเกิดการผุก่อนยากมากนะนอกจากจะกระทบนะครับ ความหนืดนะก็คือสามารถสร้างความหนืดได้นะความหนืดก็เดี๋ยวค่อยไปอีกว่ากันนะครับว่าทำไม ทำยังไงแบบ แต่มันก็จะมีสูตรในการทำสีกระป๋องนะสีกระป๋องนะครับ พัฒนา ให้เหนียวข้นนะครับ แล้วแบบไม่แตกทำไมไงไม่แตกทำไมเป็นเนี่ยนั่นก็คือการพัฒนานะครับ ทำไมสีกระป๋องถึงมีราคาแพง แล้วเขาเอาเม็ดสีมาจากไหนก็เอามาจากนี่นะครับสูตรนี้ แล้วสูตรพวกนี้ทำไม หินพวกนี้ถึงมีราคานะครับเขาไปแปรรูปนะเป็นสีก่อนแต่เขาก็ไม่เราก็ไม่รู้ว่าเขาก็บอกชื่อตรงๆแต่ไม่รู้ว่ามันมาจากอะไรนะครับนะ และอันที่จริงมันก็พัฒนาได้อีกนะครับอันนี้ทีนี้มาตัวนี้มันไม่ใช่ ตับเหล็กนะครับแต่ถ้าต่างชาติเขา red jasper ทันทีนะครับแต่ถ้าคนที่รู้สะสมหินนะครับคือจะอธิบายไปว่านี่ก็คือ red quartz นะครับ red quartz คุณเคยเห็น lemon quartz ไหมครับคุณเคยเห็น green quartz ไหมครับ black quartz นะครับ จะออกรูปทรงไม่เหมือนกัน คำว่า black red quartz เนี่ย นั่นก็คือสูตรเมื่อกี้แหละนะครับมีโคบอลต์คนเลย เหลี่ยมทรงผลึกก็ไม่เหมือนกัน body ไม่เหมือนกันนะครับอัตลักษณ์ไม่เหมือนกัน นะครับ เขาตัวนี้เขาจะลำบากนิดนึงนะครับนานๆพบเจอยาก แต่ จะสังเกตได้ว่า หินตรงไหนที่มีก้อนสีแดงๆไม่บางทีเราล้างก็ไม่ออกขัดก็ไม่ออกนะครับนั่นคือ สีของเขานะครับเป็นสีที่แท้จริงสีที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ ทำไมขัดไม่ออกสนิมเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ นี่คือสีที่แท้จริง ทำไมถึงขัดไม่ออก นะทำไมมันเกาะแน่นอยู่นี้เพราะเขามีนะครับ มีแคลเซียมนะครับ คอสนะครับ นี่ แมกนีเซียมคอร์สนะครับ พูดง่ายๆว่าเหนียวติดหนึบ นะ แล้วถ้ามี lead carbonate นะคาร์บอเนตนะ อยู่ด้วยนะครับโอ้จะทำให้ตัวนี้สะท้อนแสงมากขึ้นนะครับโปร่งใสมากขึ้นนะครับบอกได้เลยนะว่า จะกลายเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับอีกชนิดหนึ่ง นะตัวนี้ใช้ทำประโยชน์กับสีหรือทำเป็นอัญมณีเครื่องตกแต่งได้นะครับแต่ก็จะมีความแตกร้าวอยู่ในตัว มีความเขาเรียกมีมลทินอยู่ในตัวนะครับ โอเคแค่นี้ไปก่อนนะครับจบการสนทนา ไปก่อนนะครับกับหินสาระน่ารู้นะครับ ใครไม่รู้เรื่องหินก็ปรึกษาได้นะครับเราก็จะตอบไปตามพื้นฐานนะครับ นะ ครับจบไปแล้วนะครับกับสาระหินน่ารู้ครับตอบกำลังมันเล่ากำลังเพลินเวลาก็หมดลงก่อนนะครับเวลาหมดเร็วเหลือเกินนะครับก็ตอนนี้ช่องทางเราก็ทั้ง TikTok และ YouTube นะครับ ก็ผมก็ไม่มีความรู้อะไรมากครับก็หาข้อมูลนะครับจากคนไม่รู้อะไรก็แกะข้อมูลแล้วเป็นคนที่ไม่อ่านไม่ค่อยชอบอ่านนะครับ ก็เลย อธิบายได้ไม่กระจ่างชัดแต่คือความที่จะกระจ่างชัดนะครับ จะเท่าผมไปกว่านี้ไม่มีก็คือตัวคุณเข้าไปอ่านศึกษา นะครับ คนที่ได้คือคุณนะครับ คนที่ให้คือผมนะครับ ผมให้คุณครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งคือคุณต้องเรียนรู้ นะครับ บ๊ายบาย คำคมมากเลย